สวัสดีค่ะ วันนี้มาทำกับข้าวอีกแล้วค่ะทุกคน วันนี้ก็จะเป็นเมนูต้มแซ่บเนื้อนะคะ วันนี้แม่ก้อยได้เนื้อเป็นเนื้อสดมาเนาะ ก็ต้มไปแล้วนะคะ รอบนึงนะ แล้วก็เอาแบบช้อนฟองทิ้งนะคะ แล้วก็เติมน้ำเข้าไปใหม่เนาะ นี่ ขอชิมน้ำดูก่อนนะคะ เมื่อกี้ใส่เกลือไปหน่อยนึง วันนี้จะต้มใส่หม้อแบบนี้เลยนะคะ ทุกคน ปรุงแบบง่ายๆ เมนูต้มแซ่บ อยากกินอะไรร้อนๆเนาะ เพราะช่วงนี้มันหนาวนะคะ อากาศหนาวมากนะคะ ที่โคราชนะ สูงเนินนะคะ แม่ก้อยอยู่อำเภอสูงเนินนะคะ นี่ใส่น้ำตาลลงไปค่ะ หนาวแบบหนาวสุดๆนะทุกคน <laughs> ปีนี้เหมือนได้สัมผัสอากาศหนาวกันแบบเต็มที่เนาะ หนาวจริง ก็ผงชูรสค่ะ วันนี้ทำหม้อเล็กนะคะ ก็เลยจะปรุงไปเลยแหละ ปรุงในหม้อไปเลยนะคะ ไม่ต้องตักแยกออกมาปรุง เกลือนะคะ เกลือน้ำตาลผงชูรสเนาะ เดี๋ยวรอให้น้ำเดือดนะคะ แล้วก็อีกสัก10 นาทีนะคะ แม่ก็จะคงแบบใส่ข้าวคั่ว หนาวแบบจริงจัง เหมือนแบบว่าเราไม่ได้อากาศหนาวๆมานานแล้วทุกคน เนี่ย ปีนี้คือจัดเต็มเลยนะคะ แต่ว่าเสียดายวันที่ไปเที่ยวเชียงคานเมืองเลยอ่ะ ไม่ได้หนาวขนาดนี้นะคะทุกคน พอกลับมาถึงบ้านอ่ะ เนี่ยเห็นไหมมีเริ่มมีน้ำมูกแล้ว เริ่มเสียดายเลยเนาะ เพราะว่าวันที่ไปนะคะ ก็คิดว่าเป็นมวลอากาศหนาวเข้ามานะคะ ที่ดูอ่ะ แต่ที่จริงแล้วเข้ามาวันที่ 10 11 12เนาะ แม่ก้อยไปวันที่10นะคะทุกคน ขึ้นภูทอกก็ไม่เจอหมอกนะคะ แต่ก็เย็นๆแหละ แต่ไม่เจอหมอกเนาะ พอเนี่ยไปดูในเพจเขานะคะ ไปดูในเพจวันที่11เนี่ยเขาขึ้นภูทอกกันเขาเจอทะเลหมอกกัน อุ๊ยน่าเสียดายมากเลยนะคะทุกคน แต่ก็ไม่เป็นไรหรอกเนาะ บางทีมันก็ เนี่ย ตอนนี้ได้เป็นเศษเนื้อมานะคะ อยากกินแบบนี้นะทุกคนเนี่ย มาต้มที่จริงถ้ามีเวลาแบบต้มไปเปื่อยสักหน่อยเนาะ นี่แม่ก้อยไม่รู้ว่ามันจะเปื่อยไหมนะคะ เดี๋ยวขอลองให้เขาเดือดสักแป๊บหนึ่งนะลอง เนื้อเขาสุกแล้วแหละ แต่ว่าเราอยากได้ความแบบว่าเปื่อยๆ หนาวนะคะ ช่วงนี้หนาวมากนะคะ อยู่ที่บ้านนะคะ สูงเนินเนี่ยก็คือเย็นเยือกเลย เนื้อไม่ได้เหนียวนะทุกคน นุ่มๆดีอยู่ นี่ เป็นเศษเนื้อแบบนี้เอามา ผัดก็ได้นะคะ ผัดเนาะ เอามาต้มเปื่อยแบบนี้ก็ได้นะคะ ส่วนแม่ก้อยก็ว่าต้มเปื่อยอร่อยนะเนี่ย แซ่บเลยนะคะ เดี๋ยวจะต้มไปปรุงไปเรื่อยๆนะคะ เพราะว่ายังอยากได้ความแบบว่าให้เขา มีความเปื่อยทำงานไปอีกสักระยะหนึ่ง ปรุงรสด้วยเกลือนะคะ ผงชูรสเนาะ ใส่น้ำตาลกรวดไปนิดนึงนะคะ แต่ว่าน่าจะได้ใส่น้ำตาลอีก เนี่ยทุกคนน่าจะตักได้ประมาณ2ถ้วยใหญ่ๆนะคะ ดูดิ อยากกินร้อนๆนะคะสำหรับเช้านี้นะ ตามด้วยพริกนะคะ นี่เป็นพริกขี้หนูนะ มาบุบๆเอานะคะ ทุกคน ใส่ลงไปหมดเลย พริกขี้หนูทำให้มีกลิ่นหอมมากนะคะ เนี่ย นี่ ทักทายทุกคนนะคะ วันนี้มาทำกับข้าวอีกแล้ว เป็นเมนูต้มแซ่บค่ะทุกคน ต้มแซ่บเนื้อนะคะ แต่ว่าข้าวคั่วมันก็จะใส่ทีหลังนะ ขอแบบว่าให้ตัวเนื้อเนี่ยเปื่อยอีกสัก10นาทีนะคะ เนี่ย ให้มีความแบบว่านี่ทุกคน วันนี้อากาศหนาวมากค่ะ ก็ยังหนาวคงความหนาวอยู่เนาะอาทิตย์นี้เกือบทั้งอาทิตย์เลยนะ แต่ว่าที่หนาวมากๆเลยเริ่มหนาวแบบสุดๆเลยก็คือตั้งแต่วันที่11เนาะที่เขาบอกว่า ลมหนาวเข้าอ่ะ ก็คือกลับจากเมืองเลยมาทุกคนมาถึงบ้านตอน 6 โมงเย็นก็คือสัมผัสได้ถึงความหนาวแบบหนาวแน่น <laughs> ตอนอยู่เมืองเลยไม่ค่อยเท่าไหร่นะคะ วันที่แม่ก้อยไปอุ่นๆขึ้นเนาะ อุณหภูมิประมาณ10กว่าองศานะคะ ไม่หนาวมาก แต่เนี่ยบ้านเราเนี่ยเช้าเนี่ยก็คือประมาณ13องศานะคะ เย็นเยือกเลย นี่ทุกคนดูน่ากินเนาะ เดี๋ยวให้ตัวเนื้อนะคะ เดือดผุดๆไปสักหน่อยนึงแล้วเดี๋ยวจะ ปรุงความแซ่บกันนะคะ ก็เสร็จแล้วแหละ เพราะว่าเดี๋ยวเราจะไอ้นี่ด้วย แล้วก็ต้มแบบ ไอ้นี่นะคะ ใส่ตะไคร้สักต้นแล้วกันเนาะ ที่จริงว่าจะไม่ใส่นะคะ อากาศหนาว น้ำมูกเริ่มมาแล้วคนเป็นภูมิแพ้ ใส่ไปสักหน่อยนึงเนาะ ไม่ได้ตั้งใจอยากใส่เยอะหรอกทุกคน เพราะว่าอยากให้มันเป็นแบบ ซุปน้ำใสๆ หม้อนี้ก็น่าจะตักได้ประมาณ2ถ้วยนะคะ นี่ทุกคนค่ะ น่ากินไหมเอ่ย เขาก็จะใส่ดีนะคะ ออกขมหน่อยนึงเนาะ แต่ว่าน่าจะปรุงข้างนอกนะคะ อันนั้น นี่ประมาณนี้ค่ะ ความแซ่บ หาอะไรร้อนๆกินตอนเช้า มาชิมรสดูก่อน มีความเผ็ดความ เปรี้ยวหน่อยนึงนะคะ เรียกว่าขาดอะไรนะคะ ก็จะมีความเปรี้ยว อันนี้จะเป็นมะนาวที่แม่ก้อยแบบคั้นเป็นมะนาวคั้นสดนี่แหละทุกคน เพราะว่าช่วงรอบที่แล้วอะมะนาวที่บ้านออกเยอะนะคะ ก็เลยคั้นเสร็จแล้วก็เนี่ย ไปใส่แม่พิมพ์น้ำแข็งอะค่ะ แล้วก็แช่ตู้เอาไว้ ช่วงนี้ก็คือเขาจะออกมาลูกเขียวๆอยู่เนาะ ยังไม่อยากเก็บนะคะ อันนี้เลย เราก็จะเอามาใส่แบบนี้นะคะทุกคน เพิ่มความแบบ เปรี้ยวนะคะ ใครจะชอบเป็นน้ำมะขามก็ได้นะ แซ่บ แซ่บมากนะคะ แล้วก็ จะปรุงนะคะ น้ำปลาไปแล้วนะรอบหนึ่งเมื่อกี้นะคะ ขอใส่น้ำปลาเพิ่มนะ แซ่บมากนะคะทุกคน แล้วก็อันนี้จะเพิ่มความ ขมๆหน่อยนึงเนาะ ประมาณนี้นะคะ ใส่ดีนะคะ แล้วก็ตามด้วยข้าวคั่ว ที่จริงอันนี้ใส่ทีหลังจะดีนะ แล้วก็ใส่ทีหลังดีกว่า เป็นเมนูต้มแซ่บค่ะ ทักทายทุกคนค่ะ วันนี้มาสายหน่อยนึงนะคะ สวัสดีค่ะ วันนี้มาไลฟ์อะไรอะเขาเรียกไลฟ์เก็บชั่วโมงเหรอ <laughs> นี่ค่ะทุกคนวันนี้ได้เป็นเมนูต้มแซ่บนะคะ แต่ว่า เนี่ยเดี๋ยวจะได้อุ่นกินอีกรอบนึงเนาะก็กินแค่นี้แหละ เพราะว่าตัวเนื้อนะคะ เป็นเนื้อสดนะคะ ทุกคนมันไม่ได้เปื่อยมากเนาะ เสร็จแล้วนะคะ เราก็จะมาตักเสิร์ฟกัน ปรุงข้างนอกดีกว่าทุกคน จะได้ความแบบว่าแซ่บๆแบบที่อยากกินนะคะ ตัวน้ำไหมเนี่ยพุ่งแบบ สะเก็ดนะคะ เวลาที่เราแบบ ทำเขาอะเขาจะค่อนข้างจะกระเด็นนิดนึงนะคะ อันนั้นจะเป็นรสไอ้นี่หน่อยนึงเนาะ คนไม่ชอบไม่ต้องใส่นะทุกคน อันนี้ตัวนี้แฟนเขาชอบกินเนาะ ก็ใส่ให้เขาหน่อยนะคะ ตามด้วยข้าวคั่วนะคะ กลัวข้าวคั่วจะอืดนะทุกคนแม่ก็เลยมาแยกปรุง ก็เดี๋ยวอันนั้นได้กินน่าจะได้เที่ยงอีกรอบนึงนะคะ แล้วก็จะมีผัดคะน้านะคะ แต่ว่าน่าจะ ไม่ได้เตรียมของเลย ไปส่งลูกชายกลับมานะคะ ทุกคนก็นี่เลยข้าวคั่วนะคะ ใส่พริกขี้หนูไปเป็นบางส่วนเนาะ แล้วก็จะปรุงด้วยอันนี้นะคะ พริกขี้หนูนี่เพิ่มความหอมเลยนะคะทุกคน ก็จะมีเผ็ดบ้างแหละ เพราะว่าเราแบบแค่บุบๆเอาเนาะ ไม่ได้ตำจนละเอียดนะคะ อันนี้แม่ก้อยจะใส่ลงไปด้วย นี่ แล้วก็จะมีหอมกระเทียมค่ะ ความแบบว่าเปรี้ยวนะคะ เผ็ดเนี่ยคือเรียบร้อยแล้วเนาะ เวลาปรุงกินนะคะ ถ้าปรุงแยกหม้อก็จะปรุงประมาณนี้เนาะทุกคน เนี่ย น่ากินนะเนี่ย เห็นไหมเอ่ย ปิดไฟก่อนเลย ทักทายทุกคนค่ะ วันนี้มาไลฟ์แป๊บเดียวนะคะ เพราะว่าทำเมนูเดียว แต่ว่าผัดคะน้าน่าจะไม่ได้ผัดหรอก น่าจะกินแค่นี้แหละ นี่ค่ะทุกคน น่ากินนะเอ่ย ต้มแซ่บของเรานะคะ ต้มแซ่บเนื้อเนาะ เป็นเนื้อสดนะคะ ได้เนื้อมา 1 ถุง ไม่ได้เยอะหรอก ตักๆเอานะคะ เพราะว่าแม่ก้อยมีเนื้อหมู ซื้อเนื้อหมูสไลด์มาโลนึงเมื่อวานเนี่ย หลังจากกินเนื้อย่างเสร็จนะคะ ก็มีเนื้อหมูสไลด์อีก 1 โลเนาะ ก็เลยกะว่าจะผัดคะน้า หรือว่าจะเป็นเมนูอื่นนะคะ ก็เลยซื้อเนื้อมาแค่นี้ ถ้าเยอะไปกว่านี้ก็คือมันไม่ได้กินอะ แช่ไว้ 2-3 วันก็เริ่มมีกลิ่นนะคะ เสร็จแล้วค่ะทุกคน เมนูกับข้าวเช้านี้ของเรา นี่ เป็นต้มแซ่บนะคะทุกคน นี่แซ่บๆแบบนี้เลย <laughs> ต้มแซ่บเนื้อนะคะ กินกับข้าวร้อนๆนะคะ ก็น่าจะหมดหม้อแล้วมั้งเนี่ยทุกคน หม้อแค่นั้นเองนะคะ นี่ น่ากินมากนะคะ วันนี้ขอตัวไปกินข้าวก่อนนะคะ วันนี้ไลฟ์แป๊บเดียวเนาะ เดี๋ยวอาจจะบ่ายๆจะมาไลฟ์อีกรอบหนึ่งนะคะทุกคน วันนี้ขอตัวก่อนค่ะ